สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับมาทั้งวันครับพี่นะครับนะอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับพบปะกันทั้งวันจริงๆนะครับในชุดนี้เป็นรอบแอบมาอีกแล้วนะครับผมว่าไม่แอบแล้วรู้สึกช่วงนี้จะมาทุกวันเลยนะครับไม่ใช้คำว่าแอบไม่ได้แล้วไม่ได้แอบแล้วพี่เขารู้กันหมดแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับได้มาก็จัดให้เลยพี่นะครับนะชุดใหม่ทั้งชุดนะไม่มีครับพี่นะครับผมไม่มีการมาดึงมากักเล่นพรุ่งนี้วันมะรืนหรือจะเล่นวันไหนนะครับเล่นเลยนะครับทั้งวันจริงๆนะครับมาลองดูสิพี่นะครับในชุดนี้ของเรามีอะไรบ้าง นะครับได้มาปุ๊บนี่ผมก็จัดให้ปั๊บนะครับเนี่ยดูแต่ละองค์นะครับไม่มีไม่ต้องพูดถึงไม่ซ้ำหน้าพระแน่นอนนะครับของเราพี่นะครับทั้งวันมาลองดูสิพี่ เอาเลยเดียวนะรายการแรกนี้มันต้องแบบแบบแบบกระฉูดกระฉาดกันหน่อยไหมอ่าแบบกระฉูดกระฉาดกันหน่อยไหมนี่ดูตรงนี้นี่พี่ของขอมเนี่ย นะครับกระฉูดกระฉาดกันหน่อยนะครับพี่ดูเนี่ยรอยหล่อโบราณเนี่ย นะเห็นไหมร่องรอยการหล่อโบราณนี่พี่นะครับของขอมขอมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยเนี่ยนะครับพี่ดูผิวเนี่ยโอ้โหด้านหลังนี่เป็นพรุนเลยนะนะครับพี่จ๋าตะไบผิวๆหลังพรุนๆนะครับหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงปู่สุขออกวัดคลองขอมหนุมานแบกแท่น จัดไปในราคาเบาๆครับพี่เป็นสามร้อยบาทนะครับผมวางไว้เลยแล้วสามร้อยนะครับโหมีหลากหลายพี่เนาะเออหลากหลายอันนี้อันนี้อะไรสมเด็จเนี่ยดูเนี่ยแกะจากกรอบมาเนี่ยรอยรอยรอยแกะยังอยู่เนี่ยเห็นรอยแกะไหมเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเรามันโม้เปล่านี่รอยแกะยังอยู่เลยพี่ นะครับนี่รอยแกะดำๆยังเปื้อนอยู่เลยเนี่ย นะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับลักทองเดิมนะเนื้อใสกริกเลยนะพี่พี่เนื้อใสกริกเลยแก่ปูนเปลือกหอยนะครับมวลสารด้านในเนื้อพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เกสรดอกไม้นะครับพี่เห็นไหมเป็นหลุมๆเนี่ย นะครับรอยรอยการเซ็ตตัวของเกสรดอกไม้นะนะครับองค์นี้จะมีรักมีทอง พระสวยวะพี่พระสวยจริงผมเพิ่งได้มาเลยเนี่ยนะครับก็ไม่ไม่ต้องไปแบ่งแยกราคากันหรอกนะครับสามร้อยรัวๆไปนะครับเออมันจะได้เรียบง่ายนะครับพี่จ๋ามันจะได้เรียบง่ายดีพี่เอาไปสามร้อย สวยจริงหนึบหนับเลยเนี่ยนับก้อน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 เลยไหมมวลสารก็เป็นก้อนจริงๆว่ะพี่เอาไปสามร้อยอ่ะ สามร้อยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิม เนี่ยพี่จ๋านี่เป็นหลวงปู่ทิมว่ะพี่นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นหน้ากากหรือยังไงพี่นะมีโค้ดด้วยนะเนี่ยดูดิเป็นโค้ดหยดน้ำพี่นะครับสามหยด นะครับพี่จ๋าเป็นโค้ดหยดน้ำนะสามหยดแล้วตอกเลขสาม เนี่ย อันนี้เป็นปู่ทิมนะครับอ่าปู่ทิมปู่ทิมซึ่งท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับหลวงปู่หรือศรัทธาหลวงปู่นะพี่นะในราคาที่แบบเบาๆแบบสบายกระเป๋านะพี่นะเอาสามร้อยพร้อมส่งนะแบ่งไปนะครับอ่าสามร้อยพร้อมส่งแบ่งไปอันนี้ดิพี่นะองค์นี้เขาฝัง เขาเรียกว่าอะไรนะฝังเม็ดข้าวสารน่ะเคยเจอแต่หลวงปู่โต๊ะเนี่ย นะหลังข้าวสารอันนี้ใช่หลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจอ่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอางี้แล้วกันให้พี่ๆได้ศึกษาและสะสมร่วมกันนะครับพี่ๆให้พี่ๆได้ศึกษาและสะสมร่วมกันสำหรับองค์นี้นะหนาดีเหมือนกันพี่นะพระพาแบบดูง่ายนะ เนี่ยดูดิพระพาดูง่ายนะไม่ใช่พระแบบเอ่อของเล่นสเปซสปะนะ ตัวจริงเสียงจริงครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าตัวจริงเสียงจริงครับพี่ สามร้อยนะครับสมเด็จเอ่อสมเด็จปกโพหลังข้าวสารนะเอาไปสามร้อยผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่นะได้มาแบบนี้ผมก็ผมก็ต้องจัดให้แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเดี่ยวแดงนะครับเขาจะมีเดี่ยวแดงเดี่ยวดำนะครับถ้าวุ้งลพบุรีครับพี่น้ำเนื้อดินสายเหนียวจังหวัดลพบุรีนะน่าจะรู้จักกันดีครับพี่เกี่ยวกับเดี่ยวดำเดี่ยวแดงนะ นะครับพี่จ๋าอันนี้เดี่ยวแดง นะครับอ่าเดี่ยวแดงแต่พี่ท่านท่านใดมีเดี่ยวดำแล้วก็จับคู่ได้เลยนะนะครับเรียกใช้คู่กันไปเลยพี่เดี่ยวดำเดี่ยวแดงนะครับถ้าวุ้งลพบุรี สามร้อยพระสวยนะ พระสวยไม่บินด้วยพระที่เดิมเลย เอาไปสามร้อยบาท นะครับเดี่ยวแดงลพบุรีนะครับเดี่ยวแดงแล้วก็เฮ้ยองค์นี้มันขึ้นคาบเลยพี่นะครับพี่ดูเนี่ยองค์นี้เนี่ยขึ้นคาบแคลไซต์เลยนะ เนี่ยพี่ดูเลยอันนี้น่าจะแก่ตังอิ้วพี่นะครับแล้วคาบเป็นก้อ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 นเลยนะ นะครับองค์นี้ผมดูแล้วนะ ปฏิกิริยานี่นะการเกิดแบบนี้น่าจะแบบนับแก่ตังอิ้วแล้วมันเป็นคราบฝุ่นหรือเปล่าครับคราบฝุ่นตกตะกอนอ่ะ เนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อหนึบมากเลยนะนะครับไม่ใช่เนื้อธรรมดาทั่วไปครับพี่นับเนื้อเขาหนึบและอย่างหนึ่งด้านหลังนี่กินขาดเลยพี่เป็นก้อนกายศาสตร์เลยนะครับเคยเห็นแบบพวกน้ำตาลปึกไหมสีเดียวกันเลยพี่นะครับพี่พี่จ๋าสีน้ำตาลปึกเลยเนี่ย โหตังอิ้วเขาแน่นมากนะนะครับพี่พี่จ๋าน้ำตาลอิ้วหรือน้ำอ้อยเคี่ยวนะนะโอ้โหพี่เฮ้ยสุดยอดนะครับจัดไปที่พี่เอาไปสามร้อยสิบบาทนะครับผมจะรู้เป็นองค์นี้นะที่ผมมีเศษมีอะไรเงี้ยที่เขียนไว้เนี่ยเดี๋ยวผมปัดเศษให้หมดแหละนะครับคือว่าจะได้รู้ว่าเป็นองค์ละสามร้อยสิบบาท โอ้โหพี่น้ำตาลปึกเลย แน่นจริงนะครับแน่นจริง นะครับของเราแล้วก็ไปได้มเหสวน เนี่ยเนื้อสวยปึ๊กเลยนะครับน่าจะเลี่ยมกันน้ำไว้นะเพราะผมส่องไปเนี่ยผมไม่เห็นยางซับเลยเนี่ยผมเชื่อว่านะเจ้าของน่าจะให้ช่างเลี่ยมไว้พี่เลี่ยมเพื่อนะพี่นะเวลาแขวนในเสื้อนะครับเผื่อจะได้ไม่เข้านะครับนะเขาเรียกถนอมถนอมพระนะฮะเหมือนเหมือนจะรักอะพี่นะเหมือนจะรักอะพี่นะถนอมพระนะครับ ผมเชื่อว่านะครับมเหสวนองค์นี้นะร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เก่าแน่นอนนะทั้งเก่าและพระบางด้วยนะดูจากฟอร์มพระเลยเนี่ยพระไม่หนาด้วยนะ นะพระบางครับพี่มเหสวนนะพี่นะน่าใช้หนึ่งในห้าเบญจภาคีเลยพี่สายเหนียวทั่วไทยเลยนะมเหสวนครับพี่ สามร้อยนะครับไม่รู้อ่ะคุณจะมาราคาแพงไม่แพงนะถ้าช่วงช่วงเย็นหรือแอบมานะราคาเดียวไปเลยนะครับราคาเดียวครับพี่นะครับได้มาผมจัดให้เลยนะพี่นะครับนะ กำไรไม่ว่าครับพี่นะแต่เสียหน้าไม่ได้นะครับมาองค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้ที่พี่นั้นนะครับเป็นหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อพรหมพี่รุ่นฟ้าผ่า นะพี่พี่จ๋าหลวงพ่อพรหมนี่พี่ดารุ่นฟ้าผ่าโอ้โหสวยจริง นี่แล้วเหมือนจะมีมียันแบบแผ่วบางนะพี่พี่จ๋าเนี่ยมันเป็นเหมือนร่องยันเห็นไหมเนี่ยเหมือนจะเป็นรอยยันอะแบบแผ่วบางนะครับอันนี้เป็นรุ่นฟ้าผ่านะย่นดีจังเลยพี่นะครับโซนแดงเอาไปสามร้อย นะครับหลวงพ่อพรหมพี่รุ่นฟ้าผ่านะเนี่ยสามร้อยแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเคยเจอไหมสมเด็จหลังศิวลี พ่อกวยมีไหมเนี่ยพ่อกวยไหมอันนี้ผมไม่ได้ยัดที่นะแต่เนี่ยเหมือนศิวลีหลวงพ่อกวยจริงๆ อ่ะลองดูดิศิวลีเนื้อดินเคยเห็นไหมรูปทรงเนี้ยน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกของช็อตเด็ดพระเครื่องอ่ะผมเคยนำเสนอไปหลายรอบทั้งมีย่ามและไม่มีย่ามจะเป็นพิมพ์นี้เลยนะแต่ผมก็ยังเอะใจผมก็ไม่เคยเจอไงนะครับเพิ่งเนี่ยเพิ่งเคยเจอนะเป็นพิมพ์พระสมเด็จเลย เนื้อดีมาก นะครับเป็นพิมพ์พระสมเด็จเลยพี่และเนื้อดีมากนะนะครับผมดูไปในทิศทางของแบบอาจจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะอันนี้ไม่ได้ยัดหลวงพ่อนะนะครับไม่ได้ตั้งใจแต่มันคล้ายคลึงเหลือเกินพี่นะครับในหัวใจผมเรียกร้องมาว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะนะครับเอาไปสามร้อย สมเด็จหลังศิวลีพี่หลวงพ่อกวยสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท นี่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 ผมมีอะไรมานำเสนอนะครับนี่อกเป็นพัดเลยเนี่ยนะครับจะที่ไหนอ่ะ เนี่ยอกเป็นใบพัดเลยเนี่ยนะครับท่านได้รู้นะครับพระลึกอีกแล้วนะครับท่านได้รู้ที่นะครับน่าจัด ก็พระแท้นะครับแต่ผมไม่รู้ที่นะครับเอาจริงนะตอบต่อหน้าหลวงพ่อแบบไม่อายเลยเนี่ยนะครับพระแท้แต่ไม่รู้ที่นะครับ โอ้โหพี่ผมจะไปรู้ยังไงใบพัดมาเป็นแบบนี้นะครับอ๋อมาเป็นแบบใบพัดมาเลยอะเอาไปสามร้อยพี่ชายนะครับสามร้อยบาทพร้อมส่งราคาเดียวก็เสียวได้นะครับสามร้อยบาทนะครับ ไปต่อนะครับ เออองค์เนี้ยพี่ดูเนี่ยดูเขาใส่กรอบมาใช้นี่กรอบนี่แขวนกรอบจนแดงอะนะครับอ๋อแขวนกรอบจนแดงอะพี่นะน่าจะได้ใช้พุทธคุณแน่นอนละองค์เนี้ย ดูดิโอ้โหบัวตูมแบบสวยสวยวีดอะนะครับเอาจริงอะสวยวีดเลยพี่ผิวนี่แห้งแก๊กเลย แนวบัวตูมนะครับสมเด็จวัดระฆังกับพี่แป้งแน่นๆเกศบัวตูมคือฐานทุกอย่างธรรมชาติโดยรวมนี่แบบสวยจริงนะครับราคานี่แบบน่าจะเกินนี้กว่าน่าจะเกินกว่านี้นะพี่นะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไหนๆก็บอกไปแล้วพี่แนวสามร้อยทุกองค์อะ ก็ดูดิความสวยนะนะครับแบบนี้ต้องมีประมาณแปดร้อย เก้าร้อยพันกว่านะต้องมีแน่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับได้มาผมก็ต้องจัดนะครับไม่ได้นะครับคำไหนคำนั้นเอาไปพี่สามร้อยเอาไปสามร้อยบาทนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้ไม่น่าจะซ้ำหรอกนะเอาสามร้อยบาทนะครับเกรดบัวตูมนะใครไวใครได้นะครับอันนี้มันอยู่ที่จังหวะของผู้พี่ๆนะครับใครไวใครได้นะครับพระเรียกเจ้าของนะแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้ผมดูเป็นปีรันนะนะครับเอาเป็นเปลวเพลิงนะ ใช่ไหมเนี่ยเป็นพิมพ์เปลวเพลิงไหมพี่นะปีรันเนี่ยพี่นะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ยดูความแกร่งของเนื้อก็ได้นะครับนี่ส่องกับไฟนี่เลื่อมเลยไหมโอ้แกร่งจริงนะปีรันครับพี่แล้วออกเขียวด้วยนะ นะครับพี่พี่จ๋านี่ปีรันนี่ออกเขียวด้วยนะเอาไปสามร้อย สามร้อยบาทนะครับปีรัน นะปีรันสามร้อยนะครับผงสุพรรณนะ นี่เก่าเก่าแล้วไม่รู้จะเอ่ยคำไหนเลยดูดูความแห้งความเก่าก็เนี่ยนะครับผมบอกแล้วหน้าพระผมไม่ซ้ำนะครับผมเพิ่งได้มาผมก็จัดให้ดูเนื้อดิ เนี่ย อ่าพี่ดูเนื้อเนี่ย เอา เอาสามร้อยแล้วผงสุพรรณนะเอาไปสามร้อยพี่ แล้วผงสุพรรณสามร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เป็นสมเด็จที่ผมชื่นชอบมากเลยพี่วัดระฆังนะครับพี่พี่จ๋าวัดระฆังและการเซตตัวของเนื้อพระองค์นี้นะพี่ดูดิแตกรายงานที่พื้นนะยิบเลย และอย่างนึงเชื่อไหมอะไรรู้ไหมนี่อกตรงช่วงอกอ่ะเขาจะเป็นร่อง นะครับพี่พี่จ๋าตรงช่วงอกเนี่ยจะเป็นร่องนะครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะเนี่ยดูดิ เห็นไหมช่วงอกเป็นร่องแล้วมี เขาเรียกมีเศษซุ้มกอไหมแดงๆอ่ะ แล้วเนื้อสวยมากพี่ตังอิ้วการเซตตัวเดิมๆนะ เนี่ย โอ้โหพี่เฮ้ย นะครับว่าอะไรจะสวยปานนั้นในว่าอะไรจะสวยปานนั้นนะครับสวยจริงสวยจริงองค์นี้นะครับด้านหลังนี่สายคลิกเลยพี่นะครับอย่างก็กระเบื้องหินอ่อนเลยไหมนี่ลายกระเบื้องหินอ่อนเลยนะดูดิ ใสมวลสารนี่ปึ๊กเลย นะครับเอางี้ว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการนี้นะเอาไปสามร้อยสามสิบนะครับสามสามศูนย์นะครับสามร้อยสามสิบบาทบอกผมได้เลยพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังนะสามสามศูนย์นะครับเพราะว่าจะต้องมีราคาที่แตกต่างจะได้รู้ว่าเป็นองค์นี้นะครับสามสามศูนย์นะครับอืมนี่ครับนี่แบ่งนะครับผมบอกแล้วผมมาเพื่อแบ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็องค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นพระลีลาสองหน้า นะครับองค์นี้วางบัวด้วยพี่ชิ้นเขียวไหมนี่น่าจะเป็นชิ้นเขียวไม่ต้องส่องยังพอมองออกเลยพี่นะครับชิ้นเขียวแน่นอนนะครับแล้วพระนี่มีติดหน้าติดตาด้วยได้ไหมสวยนะครับไม่ใช่พระช้ำนะเป็นลีลาสองหน้าครับพี่นะครับเป็นอาจจะเป็นวังบัวนะนะครับวังบัวเพชรบุรีครับพี่เขาบอกแล้วเพิ่งได้มานะครับจะวังบัวหรือวังไหนนะครับใครที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพระเนื้อชินนะนะอันนี้น่าจัดนะถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงก็คือว่าน่าใช้อ่ะนะครับมันเป็นพระที่เข้าใจง่ายนะครับสำหรับชิ้นเขียวนะ ไม่ต้องไปรอลุ้นพี่ชัดเจนนะครับเอาไปสามร้อยสองหน้านะครับอันเนื้อชินนะครับสองหน้าสองหน้าแล้วก็องค์นี้อะไรเนี่ย โอ้โหวัดเกตคาบแบบปึ๊กเลยดูคาบเนี่ยนะครับองค์นี้ผมดูเป็นโพเกียบนะนะครับพี่พี่จ๋าวัดเกตกรุโพเกียบนะครับผมดูเป็นโพเกียบแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่พี่ดูคาบเดี๋ย คาบการลงกูเหมือนบางขุนพรหมเลยพี่ เห็นไหมนี่ผมค่อยๆไล่ดูนะคาบการลงกูเหมือนบางขุนพรหมเลยนะครับยังไงอย่างนั้นเลยพี่บางขุนพรหมเลยนะถ้าเป็นพิมพ์บางขุนพรหมนี่ปักเลยนะนะปักเลยนะนี่ดูด้านหลังเนี่ยในคาบลงกูแบบแน่นๆนะครับพี่พี่คาบการลงกูแบบแน่นๆเอางี้แล้วกันพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับมันต้องรับปากกันไว้แล้วพี่ใช่ไหมสามร้อยองค์ก็ต้องสามร้อยนะครับ อย่าไปดึงนะอ่าอย่าไปดึงนี่คูสลอดเนี่ยนี่เก่าจริงพี่เก่าจนก่อนนะนี่หลวงปานคูสลอด ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะน่าจะสนอกสนใจองค์เนี้ยพี่เพราะว่าเนื้อแบบโอ้โหพี่นะครับเนื้อแบบดูดิ นะครับถึงจะไม่สวยแต่ได้ความคลาสสิกพี่นะครับพี่พี่จ๋าถึงจะไม่สวยแต่ได้ความคลาสสิก ด้านหลังเหมือนจะเป็นรอยกดนะใช่ไหมด้านหลังอะนะครับเหมือนเป็นรอยกดเลยนี่ธรรมชาติมันต้องแบบนี้ สามร้อยบาทนะครับคูสลอด นะครับคูสลอดแล้วก็องค์นี้พี่หลวงพ่อเงินองค์นี้ธรรมชาติอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไรพี่นะครับเรียมเปิดหน้าปุ๊บเนี่ยมีเชือกนะครับเหมือนเขาแขวนด้วยเชือกมาก่อนพี่ดูตรงคอท่านเดี๋ยอันนี้ผมไม่ได้แกะออกนะนี่เจ้าของเดิมเรียมมาแบบนี้เลยพี่นะผมก็ไม่ได้แกะออกนะเห็นไหมเจ้าของเดิมเรียมมาแบบนี้เลยพี่เชือกยังคาหลังเลยนะเนี่ยเป็นรอยเชือกเห็นไหมเนี่ยเป็นเชือกนะนี่ด้านในเนี่ยน่าจะพอมองเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูไหมเห็นเชือกไหมเห็นเชือกเปื่อยๆไหมอือพี่พิมพ์นิยมนะพี่พี่จ๋านี่พิมพ์นิยม สวยจริง นะครับนี่ดูดิ สวยจริงนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะผมเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับพ่อเงินพิมพ์นิยมโอ้โหองค์นี้เก่าคากรอบพี่นะครับเก่ากว่านี้ผมกล้าพูดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้คือแบบอาจจะแขวนทำนาหรือเปล่านะครับอ่าผมก็ไม่ได้ถามประวัติที่มาที่ไปนะแต่เนื้อแบบโอ้โหผมแพ้เนื้อเขาพี่นะครับเห็นไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นรักดำนะครับเนื้อนะครับองค์นี้องศาทุกองค์ประกอบเลยพี่นะครับสวย นะครับพี่จ๋าองศาทุกองค์ประกอบเลยนะสวยครับพี่นี่ดูเดเป็นก้อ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 นเลยพี่เนื้อนะครับแล้วมีคราบรักดำองค์นี้ลงรักดำแน่นอนนะครับแต่อาจจะหลุดล่อนตามกาลเวลาครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าสมเด็จวัดระฆังนะอยู่ในกรอบสแตนเลสลงรักดำเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยพี่วัดระฆังด้วยแล้วดูเนื้อเดแล้วดูรักรักนี่ล่อนเป็นเปลือกไม้เลยพี่นะครับมันจะไม่เก่าก็ให้รู้ไปดิพี่อ่าไม่เก่าก็ให้รู้ไปดิพี่นะครับเอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามห้าศูนย์นะครับสวยพี่นะครับเดิมแน่นอนองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทราคานี้สุดคุ้มแน่นอนแล้วก็องค์นี้โอ้โหองค์นี้ผมอันนี้อย่างพี่นะกระเทาะนะครับเจ้าของเดิมเก็บไม่ดีนะครับแต่กระเทาะได้เปรียบอย่างนึงคืออะไรรู้ไหมพี่เราเห็นเนื้อมวลสารดินะใช่ไหมเราเห็นเนื้อมวลสารด้านในดิพี่นะครับชัดเจนมากสำหรับองค์นี้นะนี่ครับพี่ นะครับเห็นไหมนี่พิมพ์ยืนนะโอ้โหสวยจริงๆนะครับเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนร่องรอยการกดนี่บอกคำเดียวเลยว่าใส่กริกนะเห็นไหมร่องรอยการกดนะครับเนื้อใส่กิ๊กเลยพี่นะครับวันทาครับพี่สามร้อยบาทนะครับพิมพ์วันทานะนะครับพิมพ์วันทาแล้วก็เหรียญ เนี่ยพี่ดูเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออ่าเดี๋ยวผมดูให้นะนี่ครับพี่นะครับหลวงปู่ขาวนะครับพี่พี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ขาวก็พี่ช้ำหน่อยนะครับช้ำหน่อยเก่าหน่อยก็พี่วัดถ้ำกองเพลนะพี่นะอุดรธานีนะครับพี่พี่อุดรธานีจ๋านะครับหลวงปู่ขาวก็พี่ศูนย์เก้าชัดๆนะครับอ่าศูนย์เก้าชัดๆช้ำหน่อยแต่มันจัดองค์เนี้ยนะครับเอาไปสามร้อยหลวงปู่ขาวนะครับหลวงปู่ขาวแล้วก็นี่ครับพี่นะครับพระคงลำพูนครับพี่นะครับสำหรับพระคงองค์นี้ความเก่านี่พี่ดูความเก่าเนี่ยนะพี่ดูความเก่าพี่ดูใบโพเนี่ย เห็นไหมพระบ้านๆมันจะแห้งแห้งหิ่งหิ่งมีค่าฝุ่นนี่คือสไตล์พระบ้านนะครับที่เราได้มานะ สไตล์พระมันจะเป็นแบบนี้นะครับพี่พี่จ๋าสไตล์พระจะเป็นแบบนี้จะไม่ได้สวยจะไม่ได้เอี่ยมอะไรมากมายหรอกพี่นะครับพระชาวบ้านอ่ะ เนี่ยนะสไตล์พระจะออกแบบแบบแห้งๆแกร่งๆมีคราบฝุ่นนะครับบางทีเขาเก็บแบบโอ้โหพี่นะครับเก็บแบบในย่ามมั่งเก็บในกล่องในห่อนะครับมันก็จะมีคราบฝุ่นนะครับเอาไปสามร้อย สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ ผมดูเป็นพระลีลานะแต่ซึ่งน่าจะเป็นของเอ่อกำแพงเพชรครับพี่นะครับพระลีลานะดูดิดูพิมพ์ดูทรงนะครับพระแบบนี้เห็นไหมฝุ่นเนี่ยผมบอกแล้วถ้าพระถ้าพระบ้านเป็นฝุ่นแน่นอนนะครับทั้งฝุ่นทั้งแห้งเลยบางทีไม่ได้สัมผัสแต่พี่เนื้อพระจะไม่มันเนื้อพระจะออกแห้งนะครับองค์นี้ออกบางซะด้วยไม่ได้แห้งธรรมดาพี่ดูดิทั้งบางทั้งแอ่นเลยเนี่ย เป็นพระลีลากำแพงเพชรครับพี่นะครับอันนี้เขาผมไม่มั่นใจชื่อเรียกนะนะครับเอาตอบตามความเป็นจริงเลยพี่นะไม่อายเลยไม่รู้จักชื่อเรียกนะครับแต่รู้ว่าเป็นพระลีลากำแพงเพชรแน่นอน สามร้อยบาทนะครับผมให้พี่ๆได้ศึกษาเลยรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่แนววัดระฆังเจดีสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่หนึบหนับเลยเนี่ยนะครับหนึบหนับด้วยเนื้อพระนะครับด้วยความแห้งด้วยความเก่าพี่ดูเนี่ยนะครับหนึบหนับจริงๆเนี่ยไอไอไอสีส้มๆนี่ตังอิ้วนะเป็นตัวประสานนะเห็นไหมส้มๆนี่ตังอิ้วนะครับเนื้อนี่เป็นก้อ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 นเลยเนี่ยนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อนี่เป็นก้อนเลยพี่ตัวตัดเดิม เห็นไหมตัวตัดเดิมดูหลังเนี่ย หลังใสมากองค์เนี้ยนะครับหลังใสหลังสวยหลังเดิมหลังธรรมชาติเจ้าพี่สมเด็จเจดีย์พี่วัดระฆังรายการสุดท้ายนะใหญ่พลาดนะราคานี้นี่ผมไม่ปล่อยให้หลุดมือโดยเด็ดขาดเลยล่ะนะเพราะว่าผมเปิดในราคาที่แบบโอ้โหพี่องค์ละสามร้อยไม่มีหรอกนะครับไม่มีอีกแล้วเนี่ยเสียดายเลยพี่ดูเนื้อผ้าดิใสกริ๊กเลยนะนะครับใสแกร่งเห็นมวลสารเลยเนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงเนี่ยดูดิเห็นทุกอย่างอ่ะเอาไปสามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ